ในคลิปนี้นะคะก็พาทุกคนมาชม กลีบใบตองประยุกต์นะคะ โดยการ ใช้ใบตองแล้วก็ ดอกรักนะคะมาประดิษฐ์เป็นงานใบตองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะถักในส่วนยอดนะคะ ยอดของตัวบายศรีนี้เราจะใช้เป็นใบตองอ่อนนะคะ ใบตองอ่อนนี้เป็นใบตองของกล้วยน้ำว้าค่ะ ถักมา3ชั้นก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มแทรกดอกรักเข้าไปในงานใบตองนะคะ โดยดอกรักจะแกะกลีบออก ดอกรักมีทั้งหมด5กลีบนะคะ เราจะแกะออกเหลือ2กลีบเพื่อให้ ดอกรักแบนและก็แนบเรียนไปกับชิ้นงานใบตองของเรานะคะ เราก็ถักมานะคะสำหรับความยาวแล้วก็แล้วแต่ท่านจะไปใช้งานนะคะ ตัวนี้ ได้จำนวนชั้นที่ยาวขึ้นก็สามารถเพิ่มจำนวนชั้น หรืออยากได้สั้นลงก็สามารถลดจำนวนชั้นลงได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาพับกลีบกันค่ะ พับกลีบคอเสื้อสอดไส้ ดอกรักนะคะ โดยเหมือนกันนะคะ ดอกรักเราจะแกะกลีบออก แล้วก็จะแม็กดอกรักก่อนนะคะ ต่อมาเรานำมาประกอบเข้าเป็นชิ้นงานนะคะ แล้วก็เราก็จะห่มกลีบเข้ามาแบบนี้นะคะ วางกลีบไว้จุดกึ่งกลางค่ะ จากนั้นเราจะแม็กเพื่อล็อกตำแหน่งนะคะ ใช้แม็กเย็บไว้ยึดเพื่อล็อกตำแหน่งของกลีบ แล้วก็ห่มเข้ามาค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมด 11 กลีบนะคะ งานชิ้นนี้สามารถ นำไป แทรกแทนแมงดาบายศรีนะคะ แล้วก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ งานในงานใบตองหลายอย่างนะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นกลีบกระทง ใช้ใน การตกแต่งพานขันหมาก พานบายศรี หรือชิ้นงานใบตองต่างๆนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ จะเพิ่มหรือลดชั้นลงก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากได้ตัวที่ยาวมาก ก็สามารถลดชั้นลดกลีบลงได้ หรือว่าอยากจะได้ตัวที่ยาวกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มจำนวนกลีบได้ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าการนำดอกไม้แล้วก็ใบตองมาพับสอดแทรกกันก็มีความสวยงาม และยังช่วยสามารถเพิ่มรายละเอียดให้กับชิ้นงานของเราได้ค่ะ แล้วก็ห่มเข้ามาแบบนี้นะคะ แม็กเย็บยึดไว้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเวลาเรานำงานใบตองไปแช่น้ำ ใบตองเขาจะคลายตัวนะคะ การแม็กเย็บยึดไว้จะช่วยทำให้งานเราแน่น แล้วก็ ใบตองคลายตัวเขาจะได้ไม่ดีดออกมาค่ะ แล้วก็แม็กยึดไว้จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ห่ม จะยึดหลังใบตองหรือไม่ยึดก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาห่มแล้วจะต้อง แม็กเย็บไว้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ